ช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงหน้าแล้งนะคะล่าสุดเขื่อนสิริกิติ์ค่ะก็ได้ชี้แจงสถานการณ์น้ำให้กับเกษตรกรที่ทำนานะคะโดยแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นงดการปลูกข้าวนาปรังค่ะโดยนายวรพจน์วรพงศ์นะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์ออกมาชี้แจงถึงสถานการณ์น้ำแล้วก็ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในเขตพื้นที่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นพร้อมกับพี่น้องเกษตรกรจำนวน 500 คนเข้ารับทราบถึงสถานการณ์น้ำซึ่งทางเขื่อนสิริกิติ์ค่ะได้ขอความร่วมมือให้เกษตรกรผู้ทำนางดการทำนาปรังแล้วหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนเนื่องจากปริมาณน้ำในขณะนี้มีปริมาณไหลเข้าเขื่อนที่น้อยลงนะคะ ทั้งนี้เขื่อนสิริกิติ์ค่ะจะได้ระบายน้ำตามแผนของคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งมีการปรับแผนการระบายน้ำตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์จริงในปัจจุบัน สำหรับแผนการระบายน้ำรายสัปดาห์จากคณะกรรมการของเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 พฤษภาคม 2558 มีแผนการระบายน้ำ 31 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันโดยยืนยันว่าเขื่อนนั้นมีความมั่นคงแข็งแรงดีมีความปลอดภัยสูงโดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบดูแลอย่างใกล้ชิดมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ